ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกอันงดงาม พวกเธอจะต้องการของความรัก เอาเลย โอ้ลูกของฉันน่ะ เธอไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราช่วยเอง มานี่เลย ดูสิดู
Huh?
อ๋อสวยจังเลยอ่ะ โอ้ฉันชอบจัง เอาแพ็กเกจออกมา
Oh, wow.
ว้าวดูดีจังเลยนะ <laughs> ลองใช้นี่ดูดีมาก โอ้ดีจังเลยมาจัดงานปาร์ตี้กัน เฮ้ยหวัดดีฉันละตื่นเต้นจริงๆเลยอ่ะ
Huh?
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ โอ้โอเค ฮะ โอ้ฉันได้ลูกสาวโอ้ดีจังยินดีด้วยนะแล้วเธอล่ะ มาแล้ว ฮะดีจังเลยอ่ะ เฮ้ยได้เวลาแล้วล่ะโอเค ฮะไม่อะเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้สวยแล้วทำไงดีอ่ะ เกือบแล้วเราเข้า โอ้ เฮ้ยเขายังชั่ว ฮะมาแล้วเหรอ โอ้ยปวดท้องจังเลยอ่ะนั่นน่ะสิ ช่วยด้วย ว้าวเซอร์ไพรส์ นายขอดูหน่อย ว้าวดีจังหวัดดีจ้ะอ่ะเลือกเลยนะ เอาอันนี้ดีมาก ไม่เอาไม่เอา แล้วอันนี้ล่ะ เย้ดีจัง โอ้ลืมเลย เอาลองอันนี้ดีมาก ลองใส่ดู ไม่เอาอ่ะ ไม่เหรองั้นอันนี้ล่ะ ไม่ฉันไม่ชอบเลยแบบเนี้ย โอ้โอ้ งั้นอันนี้ล่ะ อ๋อดีจังเลย อ๋ออันนี้เหรอดีจัง นี่จ้ะ เอากาวร้อนมาเลย อันนี้นะ ว้าวดูดีจัง ไปแล้วนะ เฮ้ยแล้วแจ็คเก็ตของเธอล่ะโอ้ลืมไปได้ยังไงเนี่ยขอบใจนะลาลิโลไปเร็วเข้า ว้าวงานปาร์ตี้มาแล้วไปหาของเร็วเข้า ปาร์ตี้
Wow!
อันนี้นี่นี่นี่ ไปปาร์ตี้กัน ฮะ
Huh?
ให้ดูนี้สิ หาสวยจังอันนี้ของฉันนะ
What?
โอ้แล้วของฉันอ่ะ ไม่เห็นมีใครให้ฉันเลยอ่ะ โธ่แย่จัง
Aww.
ถ้าอย่างนั้นจะไปแล้วดีกว่า พวกเขาก็ไม่รู้หรอก
Hmm.
เอ๊ะอะไรอ่ะ
Wow! Oh.
โอ้ยดีจังอ้าว
Oopsie.
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไปเรากระโดดเลย ให้ดูสิ ว้าวน่าสนุกจังฮะไปเร็วไปไหนอะ เออปาร์ตี้เหรอ เออทำอะไรเนี่ย ไปเร็วเข้า เร็ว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 
Aha!
อ๋อดูนั่นสิ
Hello?
เกิดอะไรขึ้นนะ มันแห้งแล้วล่ะ ฮะ
What?
เฮ้ยสวยจัง
Whoa! Huh?
อะไรน่ะ
Hmm.
อ๋อดีจัง ว้าวสวยจังเลย ก็แล้วด้วยนะถ้าเกิดว่าทุกคนชอบเคป๊อปอ่ะ มานี่เร็วเข้าสาวๆ อ่ะจับได้แล้ว ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาปล่อยนะ ว้าวมาแล้วมาแล้ว อ๋อเอาไหนดีนะอันนี้เหรอ แล้วก็อันนี้ด้วย อืมหางล่ะ เฮ้ยดูดี ลองใส่ดูอะไรอ่ะ อ๋อสิบปี โตขึ้นได้แล้ว ว้าวมาแล้วล่ะ ฉันว่าฉันโตแล้วนะ
Oh.
เอ้าโอ้ย หมายความว่าไงอ่ะ ไม่มีหางเหรอ อู้จริงด้วย ไอ้นี่ไงล่ะ ชาดา อ่ะลองใส่ดู สวยเลยอ่ะ แล้วก็เอาเจ้านี่มา ว้าวสุดยอด ขอบคุณนะลาลิโล <laughs> ไฮไฟหน่อยจ้า มาแล้ว เฮ้ยมาไปกันเถอะ พอแห้งแล้วก็กลายเป็นขา ฮะสาวๆมานี่เรา โอ้ยสวยจัง
Woohoo! Huh?
ฮะดูสิ
Hmm.
นี่มันอะไร ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
Whoa! <gasps>
อืมอร่อย น่ากินชะมัดอ่ะเฮ้ยฉันอยากลองบ้าง <laughs> ฉันเจอแล้ว อ่ะไปไปกันเร็วเข้า
Hey!
ไอ้นี่พวกเธอ ระวังนะ ช่วยด้วย ฮะเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่นะเฮ้ยเจอเจอเออเอ้ย รับได้แล้ว เออขอบใจ เออคืออืมอร่อยจัง เฮ้ยเดี๋ยวพวกเราพาไปเที่ยวดีมากโอเค กินไอติมไหม เฮ้ยนี่มีตังค์หรือเปล่าอ่ะฉันไม่ได้เอาเงินมาเลยอ่ะฉันเองก็เหมือนกัน อ๋อไม่แค่นี้เหรอ ทำไงดี ไปกินข้าวก่อนนะ อ๋อแล้วเรรู้ช่วยหน่อย หวัดดีจ้า ได้ อยากกินไอติมใช่ไหม งั้นก็ใส่ผลไม้ ปั่นเลย อุ้ยน่ากินสุดๆอ่าปั้นเลย ฮะแล้วก็ใส่ท็อปปิ้งเลยนะ ชะดา มาแล้ว ว้าวเป็นไอติมที่สุดยอดมากเลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องชมกันขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นตำรวจ ขามีอะไร มีคนขโมยไอติมของฉันค่ะ โอ้นี่คุณ เออเออสวยแล้ว เฮ้ย เออไปก่อนนะ
Huh?
ฮะหมายความว่าไง หยุดเดี๋ยวนี้นะ ฮะเราต้องทำอะไรสักอย่าง
Aha! Yay! Whee!
ถ้างั้นก็แปลงโฉมเลย นางเงือกหมายความว่าอย่างไงกันล่ะเนี่ย เปล่านี่คะ แต่แต่แต่ว่าฉันฉันได้ยินเสียงเออ เฮ้ยได้ผลอ่ะเขาช่วยเราไว้ สาวๆสุดยอดอยากจะมาร่วมคอนเสิร์ตด้วยกันมา คอนเสิร์ตเหรอเยี่ยมไปเลย แต่ว่าฉันหิวข้าวจัง เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โถ่ย อ๋อเจอแล้ว เราจะต้องใช้ เจ้านี่เลย นี่ว่าหน่อยนะ ว้าวดูดีจัง โอ้โหสุดยอดไปเลยล่ะชะดา ไหนเปิดออกมาสิ ว้าวดูดีจังเลยอ่ะ โอ้ยทำไงดีเนี่ยโถ่เอ้ยตื่นเต้นจังเลย
Oh my god!
ฮะสุดยอด เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยหรือว่าไม่มาแล้วนี่เธอเธอทำให้ฉันโถ่เอ้ย huntrix หรือเปล่าเนี่ย
Huh?
ค่ะ หวังว่าจะโชคดีนะ
Oh my god!
หวังว่าจะโชคดีเหรอ เออฉันไม่อยากจะแสดงแล้วเฮ้เฮ้รูเม่ เจโนมาแล้วเหรอ มาแล้วล่ะ
Woo!
อ๋อเฮ้ยขอบคุณนะ อันนี้จ้ะ
Thank you.
ขอบคุณมากๆเลยนะ
Yay!
อืมสุดยอด อร่อยสุดๆขอบใจนะจ๊ะ เธอเองก็ด้วย ไว้เจอกันนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนซิ มาแล้วขอเสียงปรบมือกับ Huntrix มิราลูมี่โซอี้
Hello. Yay!
ว้าวงานปาร์ตี้โฟม
Oh no!
ฮะเกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ ไม่นะทำไงดีอ่ะ ฮะเราสาวๆเร็วเข้า เฮ้ยทำไงดีเนี่ย โอ้ยแย่แล้ว โธ่แบบนี้ โอ้ Huntrix ว้าวน่ารักจริงๆเลยนะเนี่ย ฮะ
Wow!
ดูสิสุดยอด อ่ะนี่ฉันให้เธอ อ๋อจริงเหรอคะขอบคุณนะลาลิโลเรา โอเคได้เลยจ้ะ
What?
รูมี่หางเธอล่ะ
Oh no!
อ้ามานี่เลย เรียบร้อย เฮ้ยแล้วหางล่ะ อันนี้จ้า
Wow!
เออฉันอยากได้อันเนี้ยงั้นก็จัดไปเลย ใส่ตรงนี้ นี่เธอไปเร็วเข้า
Yay!
โอเคโอเคมาแล้ว อย่าลืมนะชุดนะ โอ้ยหิวจัง เออกินมา
Delicious! Huh?
โอ้เสียงอะไร เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มือถือของฉันอะเฮ้ยหวัดดีอยู่ไหนเนี่ยคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้วนะ เฮ้ยสายแล้วทำไงดีเนี่ย เร็วเข้า ไปเร็ว เออมีอะไรช่วยไหมคะหยุดเดี๋ยวนี้เลยค่ะเครื่องบินอะต้องลงจอดแล้วเหรอเฮ้ย
No!
เออนี่ไง เอาไปเลยเดี๋ยวเราจะกระโดดแล้วนะ ไปละเด้อ
Whee!
ฉันกลัวเดี๋ยวเราไปด้วยกันนะ
Yay! Hmm.
แล้วเครื่องดนตรีล่ะ ว้าวลงมาแล้ว ทำไงดีเครื่องดนตรีของเรา เออทำไงอ่ะ จะมีคนมาช่วย Huntrix ไหม ฮะได้แล้ว นี่ไงล่ะ ว้าวใส่เข้าไปเลย แล้วก็ติดตรงนี้ อ๋อได้แล้วล่ะ อันนี้จ้ะ ฮะดีจัง มาร้องพร้อมกันนะ แต่งงานกันนะ ฮะ แต่งจ้ะ ดีจังเลยอะ ตอนนี้ พวกเรากำลังจะมีลูกแล้วล่ะ ฉันต้องแพ็คกระเป๋า ช่วยหน่อยได้มะ โอเค ฮะโอ้ย ของเยอะจังเลยอ๋อ อ๋อใช่อันนี้ยังไงล่ะ โอเคต่อไป
Uh, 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 uh.
แว่นตา อืมต้องไม่ลืมอันนี้สินะ เร็วเข้า ต้องรีบไปแล้ว
Hey.
สาวๆพร้อมนะ เราจะไปพักร้อนด้วยกันน่ะ
Hmm.
เฮ้มาแล้ว มาแล้วจ้า private jet เลย
Nice.
<laughs> รอด้วยนะ เฮ้ยเร็วเข้า เฮ้ยฉันเลยตื่นเต้นจังเลยอะต้องนั่งไหนที่รักคะมาแล้วเดี๋ยวผมจัดการให้ กินไหม
Wow.
ว้าวน่ากินจังเลย อันนี้จ้า อืม
Delicious.
เฮ้เฮ้ ต้องรอก่อนนะ ปะโถย รูมี่เธอนี่เข่งจังเลย ฉันต้องรออีกนานแค่ไหนอะสามนาที มากินกันเลย อร่อยอ่ะ
Mm.
สุดยอดเลยนะ นั่นนะสิสุดยอดจริงๆกินมะ
Huh.
อ่ากินก็ได้แต่ว่าขอแค่นิดเดียวนะกินเหรอเอาเลยสิอ่ะ อืมอืม เย้ เผ็ดเกินไปแล้วอ่ะ ฉันไปก่อนนะดูตอนต่อไปเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันนะ